แฟนคลับ Official
โอ้ยทำโอ้โหโคตรอิ่มเลย อาหารของย่าเนี่ยโอ้ย
เออ
เฮ้ยแต่อยากกินอีกอะไปไปกินอันนี้ของของอาจารย์สกายไหมไปแวะกินก่อนไหม
<chuckles> แบบแบบ
ไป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  อาจารย์สกายผมมาแล้วทำไมวันนี้ร้านเงียบร้านเจ๊งกันเหรอ
อ้าว
อาจารย์
จานไม่อยู่
เอาไงดีอะไปชวนเพื่อนๆแล้วก็ไปฝึกไหม
ก็ได้นะ
งั้นไปไปฝึกกันเถอะทำไป ไปกันเถอะ
โอเค
ดีมฮัลโหล
ว้าย
โอ้โอ้โอ้เลย
มาจากไหนเนี่ย <laughs> อาจารย์ไปไหน
โอ้
อาจารย์เลย
อะไร อาจารย์มีอะไร
เออ
เดี๋ยวนะ
นี่
อะไร
ไอ้นี่ให้ทำอะไรกับไอ้นี่
อาจารย์
ฮะ
อะไร
ใจเย็นๆขอขอพูดก่อน
สัปดาห์ที่แล้วทำอะไรไว้ฮะ
ว่า
อะไรเดี๋ยวก่อนดิอะไรเดี๋ยว
อุ้ย
ทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่อง
ฟังฟังก่อนฟังก่อนอ่ะ คือทีนี้เรื่องมีอยู่ว่ารุ่นที่สามนะท่านโฮคาเงะเนี่ยมีภารกิจมา แล้วทีมของอาจารย์คนไม่พอ มาช่วยหน่อย
โอ้อาจารย์แล้วผมก็มีอันนี้อยู่แล้วว่ามีทีมอยู่แล้วอะทำไมผมต้องไปทำอ่ะ
ก็ทีมของดีมมีใครปกติทั้งคนไหมอะบอยก็นอนอยู่โรงพยาบาล
<laughs>
ซากุระก็ป่วย
ไม่ไม่ปกติกันทั้งนั้นเลย
อาอาจารย์อาจารย์อะไรก็ไปทำภารกิจ
เออว่ะ
ไม่มีใครปกติเลยเห็นไหม
อ๋อไม่ปกติคือป่วย
ใช่
เฮ้ย
อ๋อแล้ว
อาจารย์คือ
ไปกันเถอะดีกว่า
แล้วเขาสั่งให้ผมเนี่ยนะ แล้วแล้วไทม์อ่ะไทม์เพื่อนผมอ่ะ
ใช่ ทามก็มาด้วย
อ๋อเหรอเอานี่ครบพอดีเลยสี่คน
อาจารย์ให้ผมไปทำคนเดียวเออไอ้นี่ไม่ไหวหรอก
โอ
อย่างน้อยก็ไปกันเป็นทีม
้ดูถูกเกินไปแล้วปะโถ
เดี๋ยวสัปดาห์
นี่
ไปกันเป็นทีมน่าจะรอด
ที่แล้วทำอะไรไว้
นี่เป็นคน
สัปดาห์ที่แล้วทำอะไรไว้
นี่เป็นคนค้นเจ็ดดาบนินจาได้เลยนะเว้ย หนึ่งในเจ็ดดาบเลยนะเว้ย
โอ้โหแล้วไงอ่ะ
ใช่เหรอ
ปะโถใช่อาจารย์
เห็นว่าอาจารย์นัทเป็นคนจัดการไม่ใช่เหรอ
เนี่ย ไม่ไม่ผมเองแค้นอะไรนะคิริงกับคุณเละอ่ะผมจัดการเองหนึ่งในเจ็ดดาบนินจา
ไม่เชื่อโมไม่เชื่อ
ชื่ออะไรซาบูซา อาจารย์ไม่โอ้โหเรื่อง
ไม่ใช่ซาบูโซะเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ซาบูซาอาจารย์ซาบูซา
ไม่ใช่ไม่ใช่ซาบาสะเหรอ
อ่ะแหนล้อตอนที่แล้วนะมึงเนี่ยกูตั้งชื่อผิดนิดเดียวเอง เอาต้องไปทำเออ
เออ
อ่าว่าไงอาจารย์
อ่ะดีมตอนดีดีมก่อนนะ
ไม่ผมจะถามไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ซ้อนไอ้หน้าหมาเนี่ยว่าเออฮินาตะเป็นไงบ้างตอนนี้
ปลาสับ
โอ้
อยู่โรงพยาบาลเป็นไงบ้างตอนนี้อาการดีขึ้นยัง
โห อาการอะโคม่าเนี่ย
โคม่า
นายเลยเนี่ย
ขนาดนั้นเหลวแค่ต้นไม้ตกต้นไม้
เออ เออ
นินจาตกต้นไม้น่าจะไม่เป็นอะไรนะ
เออใช้ได้สีขาวมากไปอาการโคม่าเนี่ย
โอ้แต่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับพวกเราหรอกแค่ใช้ในสีขาวเกินไปแหละ
เออ
เออ
เกี่ยวสิ
เกี่ยวยังไงแค่ตกต้นไม้นินจาตกต้นไม้อ่ะเดี๋ยวกูกูทำให้ดูนี่นี่นี่เดี๋ยวฉันทำให้ดูนะนี่เนี่ยเอาให้เห็นไหม
โหจะ
ไม่นะดีมกลายเป็นวัวไปแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ผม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 อยู่
โอ้
อ๋อเหรอใช่ว่าใช้
นี่
วิชาแปลงร่าง
เออแล้วภารกิจคืออะไรนะอาจารย์ลืม
ภารกิจคือมีลุงคนหนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นหมอถ้าจำไม่ผิดนะ
เขาให้เราทำอะไรเหรออาจารย์
ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาก็ โอ้โอ้
เอา
โอ้โอ้โอ้
เอาเอา
ป่า โอ้โอเค
โอ้อาจารย์ไม่สบายแน่เลย
ทุ่งหญ้าทุ่งหญ้ารกร้าง
โอ
ใช่อาจารย์ไม่ค่อยสบาย
้ เอาแล้วอาจารย์ไม่พักล่ะ ผม
ฮะ
อาจารย์
ก็มันเป็นงาน
อ๋อไม่ผมก็นึกว่าร้านเจ๊งไงตอนแรกเนี่ยที่ไหนได้
หรือว่าคืออาจารย์ไม่ปกติเหมือน
ไปรับภารกิจ
โห
กัน
เออ
ใช่อาจารย์ก็ไม่ปกติไม่มีใครปกติทุกคนในหมู่บ้านอะ
<laughs>
เดี๋ยวนะ
สรุปก็คือนั่นก็ไม่สบายใช่ไหม
แล้วไอ้หน้าหมาเนี่ยไอ้นี่ก็อยู่ไม่ใช่เหรอไอ้ไอ้ที่อะไรนะมันชื่ออะไรนะก้าวว่าไอ้ใช้แมลงเลยนะก็อยู่ไม่ใช่เหรอ
ไปทำไปทำภารกิจลับของวงตระกูลอะไรไม่รู้จักจักวงวงอ่ะ
โอ
จากจากวงวง
้ตายแล้วนี่รวม
น่าจะบ้านแมลงทองอะไรสักอย่างอ่ะ
แต่ละทีมไม่เหมือนกันโอ้ยเดินบนน้ำก็ไม่ได้คนอื่นก็น่าจะยังเดินไม่ได้แหละ โอเค
อาจารย์ก็เดินไม่ได้
ฮะ เดี๋ยวอาจารย์เป็นจูนิดแล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เดี๋ยวอาจารย์ไม่ใช่มั้ง
เชื่อด้วยเหรอเนี่ย
โอ้โห
<laughs>
แต่แต่แต่ช่างมันเถอะภารกิจก่อนก็ได้ทำไมมันไกลจังอะอาจารย์
เออ มันก็ไม่ได้ไกลอะไรขนาดนั้นโห
โอ
ใกล้
มันไม่ได้ไกล
้
หมู่บ้านจะตาย
ขนาดนั้นแต่มันไกลชิบหายเลยจารย์
เออเนี่ยเดินมาเนี่ยขาจะพังแล้วเนี่ย
เดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยก็ถึงแล้วเนี่ย
โอ้ คนคนเพิ่งไปทำภารกิจที่แคว้นอื่นมาทำเป็นพูด
อะไร
เออได้ข่าวว่าโดดโดดทิ้งลุงไว้ข้างหลังตลอดเลยลุงคนที่มาจ้างอ่ะ
ก็มัน ไม่ได้ทิ้ง ไม่ได้ทิ้งผมช่วยลุงคนนั้นไว้โอ้โหไม่ได้นี่ผม เอ็ม วี พี ของภารกิจนั้นเลยนะ ผมพูดเลย
โอ้
ที่ทิ้งลุงไว้อะเนาะ
ไม่ทิ้งผมไม่ได้ทิ้ง
คือพี่ทิ้งลุง
เออเนี่ยเดี๋ยวก็ถึงแล้วนะข้างหน้าเนี่ย
ใช่เหรอ
เฮ้ยวิ่งไปเลย
บ้านข้างหน้า
อ๋องั้นเราก็ข้ามไปเลยไงกระโดดไป
ไปเลย
นี่เอาหลังนี้เหรอ
เนี่ยรู้นี่แหละรู้สึกว่าเหมือนเหมือนลุงคนนั้นเขาจะโดนอย่างนี้แหละ
<laughs> ไม่หรอก มาแล้วที่นี่เหรอ
ร้อนหลาย
นี่คือที่ไหนเนี่ย ใช่ที่นี่เหรอ
ใช่แล้ว
อุ้ยมีตาแก่
เฮ้ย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 
ไม่มี
ลามกด้วย
เฮ้ย
คนเลยเอ้ย
อุ้ยตาแก่ทำไรอะ
เอ๊ะ
เฮ้ยใจเย็น
ตาแก่เห็นลุงที่จะจ้างภารกิจพวกผมไหมตาแก่
เอ๊ะ
ก็นี่แหละ
เอ๊ะ เอาเอา
เอานี่เหรอ เอา
ใช่ดีมคนนี้แหละ
เอาขอโทษครับอาแปะขอโทษครับอาแปะขอโทษครับแปะมีอะไรหรือเปล่าครับ
อะ เอาเอา
อ่ะ
เออเออก็พูด
ครับ
เออ
สงสง
ดิครับก็พูดสิ
เป็นเป็นไรลุงเป็นไร
เออใจเย็นใจเย็น
สงสัยเพิ่งสูบมาดูควันเต็มเลยนะ
เออ เข้ามาแล้วเหรอ
โอ้โห มาแล้วครับแปะนี่ไงครับผม
อืม เออคือลุงจะให้ไปช่วย
พูดดีๆหรือ
ใจเย็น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 
ใจเย็นลุง
นายก็ใจเย็นสิ
ทำ ทำไมใจร้อนกันอย่างนี้
ไป ไปไปช่วยลุงไถนาหน่อย
อ่าผมฟังไม่รู้เรื่องไปคุยกับหัวหน้าภารกิจของวันนี้ก็ได้เนี่ยอาจารย์อาจารย์คุยเลย
เฮ้ย
เอามา
หน้าอย่างนี้นี่ไถนาดีเลยเนี่ย
เดี๋ยว
ไปไปไถ
อันอันนี้คือภารกิจของพวกเราคือต้องมาไถนา
ไปไปไถนาก็ไถนาก่อนไป
ไถนา
<laughs> นินจาไถนา
โอเค
เดี๋ยว
ดีม
มาไถนาเหรอ
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่า
ยกหน้าที่ให้ดีมเลยไถนาไปเลย
ไม่
เพิ่งไป
เออ
ไม่เอาก็ไปด้วยกันสิอาจารย์โอ้โหไถนา
นี่ลืมให้
แล้วนาอยู่ตรงไหนอ่ะ
กูนึกว่าได้ทำภารกิจระดับ เอ นู่นนี่นั่นโอ้โห นี่ทำภารกิจระดับ
แล้วนาอยู่ไหนอ่ะ
นาอยู่ไหน
นานาอยู่ไหนอะ
ลุง นาอยู่ไหนอ่ะลุง
เออ
นี่นาเหรอเนี่ย
นี่
นี่มันดอกไม้นี่ลุง
ตอนนี้เธอไป
ลุงลุงให้ทำสวนดอกไม้เหรอ
เอ้ยทำทำไปเถอะไป
เอา <laughs> เชื่ออะไรของลุง
อ้าว
อะไรเนี่ยแล้ว
งั้นก็เก็บเก็บดอกไม้ไปแล้วกัน
จ้างมาทำไม อ๋อเก็บดอกไม้
อ่าเก็บ
อ่าเก็บก็เก็บอ่ะ อะไรวะเนี่ยโอ้
เก็บไปเก็บไป
เออ
เก็บไปเก็บไป
นึกว่าได้ภารกิจแบบสู้มันๆ
อาจารย์กายนี่คือคนขาดถึงขนาดเราต้องมาเก็บดอกไม้แล้วเหรอ
นั่นสิ
อะไรวะเนี่ย
เห็นแล้ว
กินแบบนี้คนเดียวก็ได้นะ
รุ่นที่สามสั่งมาไม่น่าเป็นภารกิจอย่างนี้นะ
หรือมันเป็นภารกิจลับสุดยอด ที่เรา
มีอะไร
เก็บดอกไม้
ที่อาจารย์ไม่สามารถบอกได้หรือเปล่าอืม
ผิดพลาดหรือเปล่า
เก็บดอกไม้ได้นี่นะ
ใช่อ่าไปไปถามลุงกันทำไม
ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะแปะได้ดอกไม้มาแล้วไป
นะ
ดอกไม้
เอาไป
เนี่ย
เอาไปครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้ไอ้หนุ่มดูขอขอลุงขอดูหน้าชัดๆกัน
อะไรอีกอะแปะเออ
เออ เอ้า นี่นินจาเนี่ย
อะไร เอ้าก็นินจาดิ
นินจาดิวะ
อะไรของแปะเนี่ย
เอา
อ่าลุงนินจาไงลุง
ลุงลุงลุง
เดี๋ยวกูแทงไว้
โอ้ใจเย็น
ลุง
โอ้โห
ลุงใช้ผิดคนลุงใช้ผิดคน
โอ้ อะไรเนี่ยประสานงานกับรุ่นที่สามยังไงวะ
<laughs>
เออพอดีลุงเรียกคนเก็บดอกไม้มาด้วยนะ
โอ้แต่นี่นินจาแปะนี่นินจา
เออเออคือคือ คือ
อ่ะอันนี้คืนไปด้วย
ไปไปหาดอกไม้สีม่วงให้หน่อยเลย
ยังจะให้กูไปหาอีก
นะ
เอา
เลย
ต้องเก็บดอกไม้อีกเหรอ
หาดอกไม้
หาดอกไม้เนี่ยนะ
คือลุงจะเอามาทำสมุนไพรนะ
อ่าได้ครับแปะก็ได้
อ๋อ
นะ
ตรงไหนนะ
เออ ตรงไหนอะ
ตรงไหนนะ
เอา
เอ้า
ตรง
คุยกับใครวะนั่นน่ะ
ที่หนึ่งอะ
แปะไม่ปกติวะเนี่ย
สักสักที่หนึ่งแหละเออเอ้ย
เอาอย่าเดี๋ยวผมไปหาเองก็ได้
เดี๋ยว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 
ดอกไม้มันมีอยู่ไม่กี่ที่ตรงริมน้ำเนี่ยแหละ
ริมน้ำริมน้ำเออริมน้ำไปไป
อืม
แปะแม่งเอ๋อเดี๋ยวกูแทงแม่งเลยเหมือนกัน
อะไรของแปะเนี่ยเอ้ยใจเย็นใจเย็น
แต่แต่ขี้ลืมนะ
อะไรเนี่ยอาจารย์พาผมมาทำอะไรเนี่ยเออดอกไม้สีอะไรนะ
แล้วดอกอะไรนะ ก็
สีม่วง
เอาสีม่วงโอเค
สีม่วงสีม่วง
ไป
อ่ะใช่อันนี้หรือเปล่า
ไหน
ไม่น่าใช่นะ
ไม่น่า
ไม่ใช่
อาจารย์
อาจารย์อะไรเนี่ย
ดอกไม้
ดอกไม้สีม่วงตรงริมแม่น้ำ
อุ้ย
เชิบเชิบ อ่าต้องมานั่งหาใช่ไหมเนี่ยอาจารย์
ใช่ต้องเดินริมไปหาหา
โหแล้วเหมือนจะเจอ
เนี่ยริมแม่น้
ใครจะเจอวะเนี่ย แล้วหากี่อันวะเนี่ยอะไรของแปะวะ
เดียวแหละ
โอ้เอ้ยอาจารย์ผมว่านะเรากลับไปพักกันเถอะ ค่อยก็ได้
เอาเหรอ
โอ้
เอ้ย อ่ะ
ฮะ
ำอ่ะ
เมื่อกี้เสียงใครร้องเจ็บ
ผมเอง
เอา
โอ้โห
กลับ
เขา
ไปไปไป
มา
ชื่อว่าอะไร
ทุกคนไปกลับกันไปพักกันดีกว่าไป ไปไปไปเฮ้ย
เฮ้ย
เอ่อ
เฮ้ย
อะ
เสียงใครวะ
อะไรอ่ะ
เสียงอยู่ไหนนี่
เสียงใครอ่ะ
เลย
นู่นนู่นเฮ้ย
มามึงมาแต่ไหนมัน
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้เดี๋ยวนี้มันนินจาของซึนานี่เดี๋ยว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 
ทำไมมาคนเดียว
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยใครวะกูเข้า
คนเดียว โอ้ไม่ไม่มันไม่ได้มาคนเดียว
อุ้ยอุ้ยมาอีกมาอีก
สามคนอะไรวะเนี่ยเฮ้ยนี่พวกนายเป็นใครอ่ะเฮ้ย
นี่มันแฟนของโคโนฮะจัดการดิ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเป็น
เฮ้ย
ลุย
ทุกคน
พันธมิตรกับซื้อเดี๋ยวเดี๋ยว
ทุกคนเตรียมเตรียมตัวก่อนเตรียมตัวสู้
เอาเฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
ตัวตัวนี้
โอ้ยเฮีย
โอ้โ
ตัวนี้
มันเข้าชาร์จแล้ว
ห
ระวังป๊อก
มันเข้าแล้วโอ้ย้
โอ
ตั้งที
ตัวนี้
อาจารย์ระวังอาจารย์ระวัง
มดีๆตั้งทีมดีๆอย่าตีกันเอง
โอเคได้เลยอาจารย์โอ้โหโอ้กูเดินบนน้ำเดินบนน้ำไม่ได้
จัดการอาจารย์มันก่อนดิเร็ว
เฮ้ยจุ๊บเออ ฮึบ
ระวังระวังจมน้ำ
โอ้โอ้
ไอ้ทามระวังเพื่อนนายระวัง
โอ้จม
โอ้ย
จัดการดิ
ไม่ได้ละ
เออ
หลบไปเสื้อส้ม
กันนี่ไงกันให้อยู่เนี่ยใจเย็นๆสิ
ป่าแม่งเลย ป่าแม่ง
เข้าไปไม่ได้อ่ะ
โอ้
สถานเชิญ
โอ้
ฮึบ
โอ้โห
ไปคาถาแยกเงา แยกเงาไม่ออก
ทำไมดูสู้กันไม่ไหว
โอ้ยเชี่ยตีเป็นคน
แยกเงาไม่ออก ฮึบ
เฮ้ยแคว้นโคโนฮะมีแค่นี้เองเหรอวะฮะ
ว่าแต่เรา
ฮะ
เอาปากแซบอย่าง
แยกเงาไม่ออก
หมาอย่ามากัดกูสิโอ้ย
นี้
ใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้โหอะไรวะเนี่ยนี่มันหน่วยอะไรวะเนี่ยหน่วยลับของซูนานี่แล้วมาทำอะไรเราวะเนี่ย
โอ้ใครอัญเชิญหมา
ไอ้ไอ้มีอยู่คนเดียวเฮ้ยไอ้หน้าหมาระวัง
การนี้ จัดการดิ
ฮึบ
จัดการดิ
อ๋อจะกลับจะ
ตายแล้วหมาฉัน
นะครับได้ครับ
กาจะหมด แป๊บนึงจะกาหมด
จัดการดิ
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ทุกคนพักก่อน
ทำนายไหวใช่ไหม
ไว้ไว้
พักก่อนถอยก่อนเดี๋ยวอาจารย์จัดการเอง
ได้อาจารย์
เฮ้ยเด็กพวกนี้สู้ไม่ได้เลยไงวะ
อาจารย์อาจารย์เอาเลย
พวกนายน่ะตามฉันมา
อ่อนแอว่ะ
เอาดิ
อาจารย์ระวังตัวด้วยอะไรวะนั่นน่ะ
มาดิ
โอ้
เดี๋ยวผมช่วยคุ้มกันให้โอ้ยขอโทษใครโดนใครขอโทษด้วย
โอ้ยเจ็บโว้ย
<laughs> อุ้ยอาจารย์สู้กันบนน้ำอย่างเท่เลย
เอาดิ เอาดิแค่นี้
นี่
คุณนายก็จะหมดหายเลย
คนระดับแค่นี้เหรอ
โอ้อาจารย์อาจารย์ระวัง
<laughs> ระดับแค่นี้ยังงั้นเหรอ
เออเลยแยกเงาไป จัดการมัน
จัดการเร็ว
อย่าไปอย่าไป
โอ้ ร่างแยกของฉัน
ไอเด็กพวกนี้เนี่ยนะนี่
โอ้ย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 เจ็บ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 เออจัดการเลยแยกเงาของข้า
โอ้
ตบตบร่างแย่งให้หมดดิ
เฮ้ยไอ้ชิกูตกน้ำ
ตบร่างแย่งให้หมดดิ
ได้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 หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้
จัดการดิ
เฮ้ยหมา
ย
จัดการดิ
หมาหมา
มาลงน้ำไปแล้ว
กระทะเอาโอ้โหแม่งเฮ้ยจะกาเขาหมดกูจะแยกเงาอย่างไง
ลุงไปเสื้อเขียวก่อนจัดการเสื้อเขียวก่อน
อ้าใคร
เฮ้ยไอ้ทามนายเดินบนน้ำไม่ได้นายขึ้นมาก่อน
เหลือคนสุดท้ายแล้วเหลือ
จัดการเสื้อเขียวก่อน
คนสุดท้าย
คนสุดท้ายแล้ว
คนสุดท้ายคนสุดท้ายเอาเลยอาจารย์โอ้ย
คนสุดท้าย
จัดการเสื้อเขียวก่อน
ขอโทษหน้าหมา
นี่เลยอาจารย์
จัดการไปลุยรอบสุดอ้อย
เฮ้ย ทำไม
หมามันกัดกูไอ้
ทำไมมีดาบลอย
<laughs> ไอ้หน้าหมามันกัด โอ
คนสุด
้
แล้วใครให้นายไปตีหมาฉันล่ะ
ท้าย เอาล่ะ
ฉันขอโทษฉันจะไปปาโดนไอ้ไอ้หน่วยลับของซึนะ มันไม่ตายสักทีอะ
ตายเถอะ
ไปเด้อ
แล้วอยู่คนเดียว
เหนื่อยแล้ว
อาจารย์ระวังตัวด้วย
จัดการจะเอาหมดแล้ว
เฮ้ยตายแล้ว
เฮ้ย ตายแล้ว
เย้ อ้าว
โอ้
ตายแล้วทีนึง
ไม่ต้องแล้วมึงกลับกลับเออ กลับกลับกลับไปกลับไม่ต้องแล้ว
โอ้
โหอาจารย์ ผมผมเห็นอาจารย์เดินบนน้ำแล้วเท่ผมอยากเดินมั่งอ่ะสอนหน่อยสิ นะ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 
เอาเดี๋ยวนะ นี่ไปทำภารกิจที่หมู่บ้านน้ำมานี่ยังเดินบนน้ำไม่ได้เลย
อืมอาจารย์นั้นไม่สอนอ่ะ
โอ้โห
เขาไม่ย้อนสอนผมสักทีอ่ะเย่
ได้
สอยอาจารย์สอยหนึ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวจะ
สอยกระแทก
จะสอนแค่เทคนิคพอเทคนิคอย่างเดียวเลย
ได้ ยังไงครับ
คือส่งจากกาไปที่เท้าแล้วก็โดดลงไปเลย
ง่ายๆ
เฮ้ยลองดิเอ้ยโอ้โหปับปับปับ
เห็นไหมขนาดอาจารย์จมน้ำเลยโถ
อาจารย์อย่ามาโม้เมื่อกี้มันสู้อย่างเท่เลย เอ็ม วี พี เลยเนี่ยเฮ้ยหน้าหมาฉันว่านายเก่งกว่าฉันลองดูสิไป
ดูขนาดหมายังวิ่งบนน้ำได้เลย
ไป
โอ้โหโอ้โหโอ้ย
อะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเปียก
มันต้องใช้วิธี
ต้อง บนน้ำ
รุนแรงสักหน่อยแล้วล่ะ
เดี๋ยวต้องต้องวิ่งใช่ไหมโอ้จุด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 ไม่ได้
โอ้ ชาจะกลับแบบ
เออ
เฮ้ย
ได้ยัง ไหนได้ยัง
โอ้
ยังไม่ได้ก็ซอส
เดี๋ยวก็ได้เอง
ต้องต้องลอง
ฝึกต่อไปส่งจากกาไปที่ขา
รอบ
ไป เฮ้ย เกือบได้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเกือบได้เมื่อกี้เกือบได้
เกือบได้
ฮึบ
เอาใหม่
ฮึบ ไอ้จานมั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 นไม่ได้มันมันตกกับมัน
เออเอ้ย เมื่อกี้ เมื่อกี้เกือบได้แล้วเมื่อกี้เกือบได้
ใช่เหรอมันมันไม่
ลองหน่อย
แล้ว
ได้
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่นิดนึง โอ้
เฮ้ยเมื่อกี้ซอสเมื่อกี้ซอสได้แล้ว
ฮึบ อาจารย์อาจารย์มันจะโอ้โห
เริ่มได้แล้วฝึกต่อไป
โอ้อาจารย์มัน
วิ่งวิ่งไปตรงนู้น้
เอ ย
ระหว่างวิ่งก็วิ่งบนน้ำไปเผื่อเผื่อเจอดอกไม้ของลุงคนนั้นอีก
เอ้ย โอ้
เออเนาะแต่มันมันทำยากจังวะได้ยัง
ได้เลย
ไม่
โอ้ย
น้าหมา
ลองอีกรอบลองอีกรอบ
อีกรอบไป ฮึบ
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอ้ยได้แล้วได้แล้ว
แล้วแล้วก็จมเหมือนเดิม
เออได้
แล้วก็จมเหมือนเดิม ฮึบ
เอา
อึบ เอ้ยอาจารย์เฮ้ย
ไอ้นี่ได้แล้วนี่
อาจารย์
ได้ยัง
ผมได้เร็ว
ได้ยัง
แต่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 กินกินจะกัดชิบหายเลย
จะ จะจะ จะกะเออใช่จะกะจะหมดแล้วโอ้ยตายแล้ว
ใช่ ตอนแรกๆก็จะ
โอ้
โอ้มันจะขาหมด
อย่างนี้แหละ
โอ้โอ้จะกะ
จะกระลาจะหมด
จะกะละจะกะจะกะละบ้าอะไรนั่นมันคำของนายรามิน เราต้องไปหาดอกไม้สีอะไรนะ
สีม่วงมั้ง
โอเค งั้นลองอีกรอบ ปึ๊บ เม็ดปึ๊บ ปุ๊บโอเคได้แล้วไปไปไปหากันเถอะ ใครเจอก่อนชนะโอเคไหมพวกเรา
อาจารย์เจอก่อนแน่
ไม่หรอกว่าโธ ผมนี่หาเก่งสุดแล้วในเนี้ย
เฮ้ย
เอ้ยแต่ไอ้นั่นก็หาเก่งนะอันนั้นมันใช้จมูกดมนี่มันเป็นหมาเนี่ยใช่ไหมนายเป็นหมาใช่ไหม
เนาะ
เอ้ย
เป็นก็บ้าแล้ว
อ๋อเหรออ๋อเหรอไม่ใช่เหรออ๋อแค่ซีเป็นหมา เฮ้บเฮ้บ
ๆโอ้เดี๋ยวอะไรระเบิด
โอ้เอะอะก็อัญเชิญนะมึงเนี่ยไอ้ขี้โมโหก็อัญเชิญ โอ้ย เจอไหมไทม์
เป็นไงเจอไหม
ชาร์จไปก่อน
เออเออจะกาดจะหมดแล้วเนี่ยหมดแล้วด้วย
เฮ้ย ได้ไง
ไหน เฮ้ย
ไหน
มาคุณสกายอะ
เจอแล้ว เจอแล้ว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 เจอ เจอมันเลย
ก็บอกแล้ว <laughs> ก็บอกแล้วว่าอาจารย์เจอก่อน
โอ้อันงั้นแสดงว่าอาจารย์ก็เจอก่อนอยู่ดีนายอ่ะแพ้อยู่ดีอ่ะ
ใช่ความจริงอาจารย์อาจารย์เจอตั้งนานแล้ว
โอ้
พวกเราก็แพ้กันหมดอ่ะเอาง่ายๆ
หาเงินกลับดีกว่า
ใช่ไหม เอ้ยนี่ชื่ออะไรนะอากามารุใช่ไหมหวัดดีอากามารุไปกันเถอะไป
อ่ะ เอาจริงๆอาจารย์
ไปครับ
ใช่ใช่
เจอตั้งตั้งแต่ก่อนก่อนพวกนั้นจะมาตีเราแล้ว
อ๋อเหรอแล้วจะให้พวกกูเดินหาทำไมวะ
อาจารย์ทำไมไม่บอกเลย
อ้าวจะได้มีเป้าหมายในการฝึกเดินบนน้ำไง
อ๋อฝึกอ๋ออย่างนี้นี่เอง
เป้าหมาย
โอ้โ
เออ
น้อยพุ่งชน
ห
อาจารย์ก็ฉลาดเหมือนกันนี่นะเฮ้ยนั่นมันแปะ
เอ๊ะ นั่นแปะใช่ไหม
แปะ
แปะ
แปะเฮ้ย
เดินเดินเดินไล่แปะไปขุดแทง
มาเอาดอกไม้ก่อนอย่าเพิ่งไปแปะ
แปะ
แปะแปะแปะได้แล้วดอกไม้นี่นี่นี่ดอกไม้
นี่เอาไปเอาไปเอาไป
เออแปะพอ
ถูกถูกอันใช่ไหม
ถูกใช่ไหมแปะ
ไม่ตอบหรอก
แปะเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แปะ
เขาเขาเป็นคนสั่งมานะภารกิจนั่นแหละ
อะไรของแปะวะอ่ะแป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 ะกลับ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 ไปไปเดี๋ยวไปส่งส่ง
ไปตีอะไรได้ไงเนี่ย ส่ง ส่งแปลกลับบ้านนะส่งแปลกส่งแปลกลับบ้าน
ส่งคนชรากลับแล้วก็จบจบไปเราจะได้จบจบเราจะได้ไปทำไปฝึกกันต่อไป
อ่ะ
ไปสิแปะ มึงไม่ไปกูทืบไปเนี่ย
ยืนทำอะไร
ไปงั้นเราเดินตามแปะไป ไปแปะเร็ว ไปไปไป
ไปเลย
ฮึบฟืบอาจารย์เสร็จเสร็จภารกิจนี้แล้วไม่ต้องไปไหนต่อแล้วใช่ไหมครับ
อืมมีแค่ตะกับหมู่บ้านแล้วก็ไปฟอร้านต่อ
ไอ้หนู
อ๋อ ว่าไงแปะ
เนี่ยเราเราทิ้งคนแก่อีกแล้วเนี่ย
อ๋อ ขอโทษครับวัยรุ่นมันพุ่งพล่านนะคะอืม
อันอันนี้อันนี้
ดีมยอดนัก
ดอกไม้สีอะไร
มาเร็วมาเร็ว
ทิ้งคนแก่
ดอกไม้สีอะไรเนี่ย
อ่ะไปไป เอาโอ้ยมึงตาบอดสีได้ไงแปะสีม่วงไงหุ้ยไปเข้าบ้าน เอ้า นี่เชิญ ผมกลับไปนะแปะนี่มันร่างแยก
เออ
บายบาย
นั่นชิ่งก่อนใครเลยอ๋ออยู่นี่แหมอย่าคิดว่าผมหาไม่เจอนะไปกันเถอะไปไปนะแปะเจอกัน
ไปกลับหมู่บ้าน
บาย
อย่าตี
บ๊ายบาย
ไปไปไป
อ่ะ
ไปเถอะ
เออ
กลับกันดีกว่าโอ้ย
เอาเอามาอุ้ย
โอ้ย
โอ้ยจานใจเย็น
อุ้ยชิบหายแล้วป่าไม่มีอะไรแปะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ฮะ
โอ้ยโอ้ยหน้าบ้าน
รีบรีบดับไฟก่อนดับไฟก่อน
จานดับไฟ
อุ้ยอาจารย์ชิงเหอะ
ดับไฟเสร็จแล้วกลับดีกว่า
ไม่อะ
อาจารย์อาจารย์ลั่นไฟขนาดนั้น
อาจารย์อาจารย์ก็ชิงเหรอเนี่ยไป
เออไปแล้ว
เอ้ยเออเออซอส
ไว้เจอกัน
โอเคซอสฮินาตะอยู่อยู่อยู่ห้องไหนนะ
อืม
ห้องพยาบาล
จะฟัง
ห้องเดียวกับเราเออห้องพยาบาล
เดี๋ยวพาไปหน่อยนะตอนนี้เลยไป
เออเราเหรอ
ชิ่ง
ไปเลย
โอเค
ชิ่งกูชิ่งแล้ว
โอ้ยนินจานี่นี่ แม่ ทำสเละหมดเลย ไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยมันก็หาดอกไม้ให้เราแล้ว เออ กลับบ้านดีกว่า โอ้ยทุกวันนี้นี่มันช่างแสนสงบซะจริง เข้าบ้านกันเลยกัน
นินจาโคโนฮะก็ไม่ธรรมดานะครับคุณอิทาจิ
หนึ่งในนั้นมีพลังสถิตร่างเก้าหางอยู่
อ๋อดีเลยครับ
มึงถามใครหัวกูนี่แหละจ่าฝูงกูกระชากวิญญาณมึงออกมาจากหลุมอย่ามาทำเป็นแอคว่ามึงมีกระสุนพวกกูพร้อมตลอดอย่ามาโชว์สะทุนคิดว่าต้องกลัวเหรอต้องไหว้เปล่ารุ่นพี่ควยแลมึงเอาเปล่าโตกว่ากูไม่กี่ปีสักคิดห้าวกระทืบมึงอีกสักทีแล้วก็คือเป้า กลางคืนพวกกูนั่งทำเพลงเปิด interface แล้วก็เริ่มบรร